สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็มาแล้วนะฮะสำหรับในชุดสรุปหวยลาวพัฒนานะครับเนาะอ่านในงวดที่แล้วก็เข้าอีกแล้วนะครับเข้าไปในที่เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับก็เน้นๆด้วยเนาะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะฮะก็วิ่ง รูดฟันเจ็ดนะในงวดที่แล้วนะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับ นะครับ เอฟ ซี ตัวยงเนาะอ่ะก็รอแล้วกันนะฮะรอก่อนนะในงวดที่แล้วนะครับนี่ เสียดายเม็ดเดียวให้ไปสี่เจ็ดนะออกมาสามเจ็ดนะนี่ สามคู่เน้นๆนะอ่าแล้วก็เนี่ย พันเจ็ดเจาะเจ็ดสามนะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับนะก็ดูกันใน YouTube ไปก่อนแล้วกันนะฮะท่านไหนที่อยู่อยู่แล้วเป็น เอฟ ซี ตัวยงอยู่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับมาดูกันต่อนะฮะสำหรับในที่ในล่าสุดนะฮะสำหรับในสรุปหวยนะก็ก่อนจะไปดูในสรุปนี่มาดูในสูตรกันก่อนนะฮะในสูตรนี้ด้วยนะถึงจะไม่เข้านะฮะแต่มันก็ยังมาในที่ในเลขเด่นนะครับเลข วิ่งกันอยู่นะฮะก็ออกไปในสาม สาม เจ็ด สอง ห้าเนี่ยนะฮะก็ สามตัวตรงนี้เข้าบ่อยนะครับอืมในวันที่แล้วมา เนี่ยมาเจ็ด เนี่ยตั้งแต่ที่ลงงวดแรกแล้ว เนี่ยสามตัวมาหนึ่งตัวนะฮะก็มาหลักสิบด้วยมาดูในล่าสุดสำหรับในวันที่สามแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ สูตรหกชุดสอง สอง สี่นะ สูตรหวยเนี่ยครับย้ำว่าสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะฮะ ก็มีสูตรใหม่ให้ดูด้วยนะสูตรเก่าด้วยนะอืมไม่ได้มักสูตรใดก็เอาไปจับกันเลยเด้อนะครับ หรือถ้าเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็ อ่ะเนี่ยมาดูในชุดสรุปเนี่ยนะฮะ สามเจ็ด สองห้า หกสี่สามเจ็ดนะฮะแล้วก็สองห้านะครับ เจ็ดสองห้าสองห้าอีกแล้วนะเลขเดิมสูตรนี้ก็คือหาในหลักสิบจะนำในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักพันคูณสามนะหลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด นะครับสี่สองเป็นแปด สามสามเป็นเก้านะฮะเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้า แปดบวกกันเก้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกันกับห้าเป็นสิบสองนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสาม ในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วยนี่ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยห้ากับเก้าเนาะแล้วก็หลักพันนะครับก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปด หกห้านะหกเก้าเป็นห้าสิบสี่ นะครับแปดสามเป็นยี่สิบสี่นะจับบวกกันสี่บวกกับสี่เป็นแปด เพิ่มแต้มไปเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์นะฮะ อ่ะสำหรับในสูตรนี้นะฮะสอง สาม แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า ศูนย์อ่าหรือจะเน้นแปดอ่าเน้นแปดเน้นเก้าเน้นศูนย์นะครับเพราะว่านี่แหละมันมาบ่อย ในเลขเด่นตรงนี้ อ่ะก็นำไปซื้อนำไปจับกันได้เลยนะครับหรือจะมาดูในตรงนี้นะครับนะนะเพราะว่ามันออก นะฮะคล้ายๆกันเนาะเนี่ย มันเคยออกแบบนี้อยู่นะนี่แล้วก็ช่วงล่าสุด ก็งวดที่แล้วนะครับนะออกไปก็เป็นที่ในหกสี่ สามเจ็ดสองห้าเนาะ อ่าเนี่ยมันถ้ามันไม่ได้ออกเหมือนกันมันก็สลับตำแหน่งกันเนี่ย ห้าสองเนี่ย จากห้าห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็จากห้าร้อยนะห้าร้อยเหมือนกันถัดมามันก็ออกห้าศูนย์สองนะเนี่ยมีสองห้าในบนเหมือนกัน คล้ายๆกัน อ่ะมาดูในล่าสุดในตรงนี้นะฮะหลังจากที่ออกสี่ห้า นะครับสี่ห้าศูนย์สองก็ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สามศูนย์ อืมมีศูนย์อีกป่งวดนี้เนาะผมว่านะฮะ สองสองศูนย์สี่เนี่ยอืมแต่ก็เป็นเป็นเลขเบิ้ลนะ ผมว่าเบิ้ลหรือเปล่าเนาะ อืมเนาะ เนี่ยมาศูนย์ศูนย์มาเบิ้ลผมว่าเบิ้ลนะ ดีไม่ดีอาจจะเบิ้ลศูนย์ศูนย์อีกนะ เนาะ อ่ะถ้าเบิ้ลที่น่าสนใจก็จะเป็นในที่ในศูนย์ศูนย์เนาะ อืมเด็กคนมาซื้อนี่ซื้อรถนะครับ ออกมาอีดีซะละนะฮะอ่าที่เบิ้ลเคยเบิ้ลก่อนหน้านี้เนี่ยอ่ะเจ็ดเจ็ดนะมันชอบออกเลขเดิม สี่สี่เนาะ มีเลขเด่นอยู่นี่อ่ะสามสามเนี่ย อ่ะเนี่ยใครชอบเลขเบิ้ลก็นำไปซื้อนำไปจับนะครับหรือจะนำมาสลับกันอยู่ในตรงนี้เป็นสองสี่ไหมนะครับสองสี่หรือนะครับสามสอง หรือสามสี่เนี่ยนะอาจจะสลับกันในตรงนี้ก็ได้นะสองศูนย์ก็ได้นะครับ อ่ะหรือเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหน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 
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะสูตรที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับก็มาดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับในงวดที่แล้วนะก็เข้าไปในที่ในเจ็ดสามนะครับเจ็ดสามสามเจ็ดนะฟันเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดตัวเดียวนะครับก็ยินดีด้วยนะสำหรับท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับ เอฟ ซี ตัวยงเด้อนะครับเนาะ อ่ะมาดูกันนะฮะวันนี้ก็ลาวพัฒนานะครับงวดแรกนะฮะงวดแรกของเดือนนี้นะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับเนาะอ่ะวันที่สามพฤศจิกายนนะฮะปีหกแปดท้ายปีกันแล้วนะครับวันนี้ก็จะให้ไปก็จะเป็นที่เด่นห้า สาม สอง หกนะฮะ ก็หวังว่าจะมาสักตัวหนึ่งนะฮะเป็นอย่างน้อยนะหรือมาสัก สองตัวหรือสามตัวเอออ่ะนะฮะบางงวดมันก็สลับกันอยู่ในนี้แหละนะครับหรือใครอาจจะไปจับสลับกันเองอยู่ในนี้นะฮะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสลับในหวยลาวของในวันนี้นะฮะมาดูในชุดเด่นจับคู่นะครับจะได้เลขไหนกันบ้างนะฮะเตรียมกระดาษเตรียมปากกามาจดใครสะดวกแคปก็แคปหน้าจอกันนะฮะในชุดแรกก็จะเป็นในที่ในสอง ศูนย์ สอง แปด สอง เจ็ด สอง สี่ สอง ห้านะครับหรืออาจจะเป็นเลขเบิ้ลสอง สองนะฮะสำหรับในชุดในเด่นสอง ก็หวังว่าจะมีสองแล้วกันนะฮะถ้าสองจะมานี่ก็ขอให้มีอยู่ในนะฮะหกชุดหกคู่นี้นะครับขอให้ถูกตรงๆนะฮะขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับงวดที่แล้วใครไม่ถูกใครพลาดหวยรัฐบาลใครที่ไม่ถูกหวยลาวพัฒนา วันนี้มือนี้นะฮะอ่ะขอให้ถูกตรงๆมันๆเฮงๆกันเด้อนะครับสำหรับในเด่นสาม นะฮะ ก็เด่นสามก็หกชุดนะอืมเบิ้ลสาม สามไหมหรือสาม หก นะครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สาม สามและก็สาม หกนะสำหรับในชุดเด่นสามนะหกชุดหกคู่นี้ขอให้มาตรงๆเข้าตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับส่วนในที่ในตัวกันแล้วก็จะกันไว้ใน ห้า เก้า ห้า หก ห้า สาม หก สอง หก สี่นะแล้วก็จะเป็นในที่ในหก แปดนะครับสำหรับในเด่นหก อ่ะยังไงก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีด้วยกันนะสลับในนะครับในตัวกันเนาะห้ากับหกนะครับส่วนในที่ในสามตัว ก็จะเป็นในที่ในห้า สาม สอง เก้า หก สองนะครับแล้วก็ห้า สาม ศูนย์นะฮะสามตัว ติดไว้เด้อนะครับติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะฮะเวลามันออกมานี่ก็โอ้ยเสียดายเด้นะครับแต่ใครซื้อไว้น้ำจังน้อยซะนะครับเนาะ อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นที่ได้เจ็ด สาม หก แปด สอง แปดนะแล้วก็ศูนย์ สอง ศูนย์นะฮะสามตัวในชุดนี้ อ่ะหรือถ้ายังไม่จุใจอะไรยังไงนี่ก็มีสูตรสามตัวนะครับซึ่งในสูตรสามตัวนะครับอ่ะก็ไปดูกันได้นะในสูตรสามตัวงวดที่แล้วก็มีตัดเข้าอยู่นะครับสำหรับในสูตรสามตัวนะก็ขอให้โชคดีกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับ
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะสำหรับในนะครับใน สรุปหวยกันไปแล้วนะครับเนาะถ้ายังไม่จุใจก็นำสูตรนี้ไปเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยสูตรสามตัวทั้งสามสูตรถ้ามันชนกันมันไม่ค่อยออกนะเอาไปเป็นเลขดับเลยก็ได้นะถ้าตัดสองตัวมาแล้วนะครับแล้วก็นะครับเนี่ยมันก็มานะเจ็ดสามนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็มาดูทั้งสามสูตรเลยนะครับสูตรสองห้าสองสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับเนาะ แล้วก็สูตรสี่เจ็ดสามนะอ่ะงวดที่แล้วไปเข้าสูตรนี้นะฮะ อืมเข้าตามชื่อสูตรเลยนะครับเนาะเอออ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสูตรแรกนะฮะสูตรสองห้าสองนะก็ คำนวณไว้แล้วนะฮะก็นะครับหลังๆนี้ก็ มีสองมีศูนย์ งวดก่อน อืมอ่ะหลังๆนี้ก็ หลักร้อยเนาะมาเลขเด่นบ่อยนะครับหรือล่าสุดจะเน้นสาม สี่ก็หลักสิบกับหลัก ร้อยเนี่ยชนกันที่สามกับสี่นะครับสูตรนะฮะสูตรสองห้าสองในสูตรนี้นะฮะงวดล่าสุดจับสามตัวเนาะก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สาม แปด สาม สาม เก้า สาม สี่ แปด สาม สี่ เก้า สี่ สาม แปด สี่ สาม เก้า สี่ สี่ แปดแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ เก้า นะฮะสลับในสูตรแรกนะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตรที่สองสูตรหนึ่งเก้าสองเนาะ สูตรนี้นี่นะฮะ อืม สถิติหลังๆนี้ก็ ถึงจะไม่เข้าเลขเด่นอ่ะก็ยังมาอยู่ในงวดก่อนที่ออกศูนย์ ศูนย์ อ่ะ ในในในหลักหน่วยนะหลังๆนี่เข้าบ่อยนะครับเนี่ยแต่หลักร้อยนี่หลุดหลุดเยอะเลย นะครับอืมหรือว่าจะหลุดอีกเนี่ยให้แปดเก้ามาอีกแล้ว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับสำหรับในสูตรหนึ่งเก้าสองก็จับสามตัวนะฮะก็จะเป็นในที่ในแปด แปด สี่ ห้า แปด สี่ หก แปด ห้า ห้า แปด ห้า หก เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก เก้า ห้า ห้า แล้วก็ เก้า ห้า หกนะฮะสลับในทั้งสองสูตรนั่นแหละนะฮะถ้ามันตัดมาแล้วมันชนกันเนี่ยมันไม่ค่อยออกก็คือเนี่ยสี่เก้าเนี่ยเนี่ยฮะ ตัดออกไปเลยก็ได้นะบอกให้ตัดออกออกมาสละนะครับ อ่ะแปดสี่ด้วยนี่เนาะ อืมตามสถิตินะครับนะถ้ามันชนกันมันไม่ค่อยมานะแต่มันก็มันก็มีโอกาสที่จะมาได้นะครับนะนะ ต่อไปในสูตรที่เข้านะในงวดที่แล้วนะที่ตัดเข้า ในสูตรสี่เจ็ดสามนะฮะครั้งก่อนไม่เข้าหลักเลขเด่น อืมแล้วก็เจ็ดสาม อ่ะ มาล่างเนาะเออเนี่ย <laughs> ถ้ามันจะเข้านะมันเข้าล่างนะตัดซื้อล่าง ล่างสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจับสามตัวนะก็จะเป็นนะครับในที่ในเก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง นะครับ ทั้งสามสูตรเลยนะฮะชอบสูตรไหนก็นำไปจับเท่าที่ดูแล้วนะฮะมันก็มีชนกันเก้าสี่ เก้าสี่แล้วก็สามเก้า อืมอ่ะซื้อเอาตัวที่มันไม่ชนกันเลยแล้วกันนะสลับไปที่นี้ ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสรุปนะที่ได้ดูในก่อนหน้านี้ไปก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกับหวยลาววันจันทร์แล้วกันนะฮะเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ